สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ จะมาทำนายในหัวข้อคลิปพิเศษก็คือเรื่องของกรรมเรื่องหนี้สินในอดีตชาติมันสัมพันธ์ยังไงกับในชาติปัจจุบันของคุณ แล้วจะขอขมายังไงเพื่อปลดหนี้สินให้กับพวกคุณนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครที่อยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะ ถ้าสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับนีน่าเป็นพิเศษก็ @ninatarot เข้ามาได้เลยนะคะ บางคนถามว่านีน่าเนี่ยสามารถ ดูแบบไหนได้บ้าง ก็คือจะดูป้ายทะเบียนรถของคุณ เบอร์โทรศัพท์ของคุณว่าถูกโฉลกกันหรือเปล่า หรือว่าบ้านเลขที่ที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยถูกโฉลกอยู่ไหม ต้องแก้แบบไหนยังไง แล้วก็เจ้าที่ท่านต้องการจะสื่ออะไรกับคุณ แล้วปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านทำยังไงจะรับทรัพย์ โชคลาภความรักสุขภาพ แล้วจัดโต๊ะทำงานของคุณที่คุณนั่งทำงานอยู่เนี่ย นั่งยังไงจัดแบบไหนยังไงนะคะ มุมไหนทิศไหนหันไปทางไหนอะไรยังไง โต๊ะทำงานควรมีอะไรวางบนโต๊ะไหม ให้มันปรับเสริมกับดวงของคุณ ให้แบบรับทรัพย์รับโชคนะคะ หน้าที่การงานเรื่องของความรักด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของ มีเกณฑ์จะได้มีลูกไหม คุณมีเกณฑ์จะมีลูกไหมชาติ ในปัจจุบันเนี่ย เดือนไหนยังไง ปีนี้จะมีลูกไหม หรือว่าปีหน้าหรืออะไรยังไง มีลูกจะได้ลูกผู้หญิงได้ลูกผู้ชาย แล้วก็ลูกจะเป็นแบบไหนยังไง ก็คือแบบอนาคตจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาเกิดมาเขาจะดีหรือเปล่าอะไรเนี่ยนี่ค่ะ นี่น่าจะดูให้สื่อสารให้ แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของดวงจิตวิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษของคุณก็ตาม ก็สามารถสื่อสารได้นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ 10 ใบ เรียบร้อย ใบแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใน 10 ใบนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นการทำนายในภาพโดยรวมเรื่องของหนี้สินของคุณ คุณมีหนี้สินอะไรตรงไหนยังไงบ้างหรือเปล่านะ หนี้สินของกันมีไหมเอ่ย ถ้าจะมีหนี้ก็มีหนี้จากคนอื่น ไม่ใช่หนี้จากของตัวเอง ตัวเองไม่ได้ก่อหนี้ไม่ได้สร้างหนี้ นี่ที่น่าเห็นนะ การเนี่ยจะมีหนี้สินจากรถที่ตัวเองจะต้องแบบผ่อนจ่าย แล้วก็มีหนี้สินจากคุณแม่ แล้วก็มีหนี้สินจากคนข้างๆคุณก็คืออาจจะเป็นสามีคุณก็ได้นะคะ ได้มีหนี้สินจากคนเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่หนี้จากที่ตัวเองก่อขึ้นมา ถ้าจะมีหนี้ที่ตัวเองก่อขึ้นมาอาจจะมีหมายถึงว่าเป็นหนี้รถอะไรอย่างเงี้ยที่คุณต้องแบบผ่อนจ่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณมีหนี้อยู่แค่3ทางคือรถแม่แล้วก็สามี ที่เห็นอยู่เป็นประมาณนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะขอพรท่านได้นะคะ ที่จะขอพรให้คุณช่วยปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ จะมีองค์พระพิฆเนศ มีองค์พ่อร5แล้วก็มีคุณแม่ของคุณ คุณขอพรจากท่านทั้ง3คน ทั้ง2องค์ แล้วก็1คน เป็น3นะคะ ขอพรท่านนะคะ อันนี้คือหมายถึงหนี้สินนี่น่าดูแค่ภาพรวมๆของหนี้สินของคุณนะ คุณไม่ได้ก่อหนี้เองที่เห็น ถามว่า ทุกอย่างเลย อันนี้คือเรื่องราวของเรื่องหนี้สินของคุณนะคะ หลักๆเลยเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน่ะ หนี้สินตัวเนี้ยอาจจะเกิดจากที่แบบคนใกล้ตัวของคุณ หรือคนอาจจะเป็นแบบสามีหรือเป็นภรรยาคุณเนี่ย เขานำหนี้มาให้คุณ คุณต้องมาชดใช้ตามชดใช้ให้ คือเขาโกง เขาหักหลัง เขาทรยศคุณ เขาหลอกลวงคุณในเรื่องรถ แล้วก็มาให้คุณต้องมาชดใช้หนี้รถอะไรหรือให้เขาอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่เห็นเป็นประมาณนั้น อ่ะ ขอดูกรรมเก่าในอดีตชาติก่อนนะคะว่าคุณไปทำอะไรไว้เรื่องหนี้สิน ถึงต้องมาชดใช้ในชาตินี้ทุกๆอย่างเลย หนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อเนี่ย เกิดจากอะไรอะในชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วนะคะ ราศีกันเนี่ยเกิดเป็นผู้ชาย มีรูปงาม หน้าตาดี เป็นทหารในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ หรือว่าเป็นในสมัยของอดีตกษัตริย์องค์ไหน อันนี้น่าเห็นไม่ชัด แต่รู้แค่ว่าคุณเคยเกิดเป็นทหารม้า เคยเป็นทหารของท่าน แล้วก็ค่อนข้างหัวดื้อ คุณบังคับ ขู่เข็นคนอื่น <laughs> มีบังคับคนอื่น ขู่เข็นให้คนอื่นทำนู่นทำนี่ตามตลอดเลย แต่ตัวคุณก็ไม่ค่อยทำอะไรหรอก อยู่นิ่งๆเฉยๆ คุณเป็นทหารคุณแบบอารมณ์แบบคุณนิ่งๆ คุณไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไง ไม่ค่อยไปสุงสิงอะไรกับใคร แต่ในความหมายที่นี้หมายถึงว่าพอจะพูดอะไร คุณก็จะพูดค่อนข้างที่แบบใช้คำพูดที่แบบว่า เด็ดเดี่ยวแบบหัวดื้อหัวรั้นกับคนอื่น พอเวลาจะใช้อะไรใครก็จะแบบดูเหมือนแบบคำพูดแบบว่าแบบเหมือนแบบไม่ใช่คำพูดขอร้องค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบการขอร้อง แต่เป็นประโยชน์ที่แบบว่าบังคับอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไปโกงใครไหม ไม่มีโกง ไม่ได้โกงใคร ไม่ได้ไปฆ่าใคร ไม่ได้ไปหักหลังใคร ไม่ได้ฉ้อโกง ไม่ได้ทรยศใคร ไม่ได้ทรยศใคร แล้วก็คุณมีครูบาอาจารย์ติดตามมาตลอดเลยนะ นี่น่าเห็นก็คือคุณมีครูบาอาจารย์ คุณมีครูบาอาจารย์ในอดีตชาติของคุณติดตามมาอยู่จนถึงชาติปัจจุบันของคุณด้วย ท่านยังคงตามอยู่ตลอดเลยไม่ได้ห่างไปไหนนะคะ อันนี้ให้สบายใจได้เลยว่า คุณไม่ได้ไปฆ่า ไม่ได้ไปโกงใคร ไม่ได้ไปแบบทำร้ายใคร ไม่ได้ไปแบบอะไรใครอยู่แล้ว โอเคนะ ติดแค่อย่างเดียวคือ หัวดื้อ บังคับจิตใจคนอื่น ให้ทำตามซะมากกว่า ให้ทำตามเรื่องอะไรบ้างเราก็ไม่รู้อ่ะ ให้ไปคิดเอาเองก็แล้วกันเนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ โอเคนะ แค่แบบว่าเหมือนแบบ บีบบังคับคนอื่นว่าทำตามฉันสิแบบเนี้ยถึงจะดี เพราะคุณเป็นคนหัวดื้อ อ่ะ พอมาในชาติปัจจุบันล่ะ ไปทำอะไรไว้ไหม ของคนที่เกิดเดือนกันยาชาติปัจจุบัน กรรมเรื่องหนี้สินน่ะ ไปทำอะไรไว้ไหม จะได้แบบว่า จะได้นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ ทำแบบนี้ไว้เหรอ ก็จะได้แบบไปแก้ ได้ตามถูกไปแก้ไปขอขมาอะไรอย่างงี้เนาะ ราศีกันเนี่ย นอกจากจะมีครูบาอาจารย์ตามคุ้มครอง ราศีกันยังเป็นคนมีเซนส์ มีเซนส์แรงพอสมควรนะคะ มีเซนส์อยู่นะ ถามว่าคุณทำอะไรไหม คุณเป็น พอมาชาติเนี่ยปัจจุบัน พอชาติที่แล้วคุณเกิดเป็นผู้ชายหน้าตาดี หน้าตาดีมาก หล่อ พอมาชาติเนี้ย เกิดเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงรูปร่างเล็กๆ ขาวๆ จมูกโด่งๆ ตาโตๆ ปากนิดๆ สวย สวย แล้วก็มีเซนส์ ถามว่าได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องหนี้ตัวเงินไหม ไม่ได้ทำ ไม่ได้ไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรให้ใคร แต่ตรงกันข้ามกับช่วยเหลือคนในครอบครัวซะมากกว่า เป็นคนใจบุญ ใจดี สุดมีคนแบบเป็นคนมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็คิดดีกับคนอื่นมาตลอด ช่วยเหลือคนในครอบครัวมาตลอด ติดอย่างเดียวคือการลำเอียง การลำเอียงในที่นี้หมายถึงว่าชอบคนนี้จะให้เยอะ คนเนี้ยไม่ค่อยชอบจะให้น้อยๆ เกิดความลำเอียงไม่เสมอกันน่ะ มันไม่ดุลกัน มันไม่เสมอกัน คนนี้รักมากจะให้เยอะ คนนี้ไม่ค่อยรักก็จะให้น้อยๆแบบเนี้ย เห็นแบบนั้นเลย เรื่องของเงิน คือเรื่องของเงินที่คุณช่วยเหลือเนี่ย คุณรักคนนี้คุณจะให้เยอะ ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยคุณแบบไม่ค่อยชอบมันเลยอะไรแบบแม่ก็แบบให้มันน้อยๆไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> คุณจะเป็นแบบนั้น นี่คือ ในชาติปัจจุบันของคุณ ในชาติปัจจุบันของคุณเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าคุณดูแลคนในครอบครัวดีไหม ดูแลคนในครอบครัวดีมาก ค่อนข้างจะเป็นแบบแนวสายเปย์เลยแหละ ใครขออะไรคุณก็ให้หมด ให้หมด สายเปย์เลย แต่พอคนที่คุณไม่ชอบคุณจะไม่ให้ คุณจะให้น้อยๆ ให้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณดูเป็นสายเปย์ ดูแบบใจป๋า แบบดูแบบใจสปอร์ต ใจใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ให้เยอะจนตัวเองจะไม่มีเหลือแล้วเนี่ย <laughs> มี10บาทให้6บาทเหลือ4บาท เป็นประมาณนั้น มี100,000ให้ไปเขาให้ไป60,000เหลือตัวเอง40,000อย่างเงี้ยเนี่ยคือความหมายประมาณนี้นะคะ ซึ่ง มันก็จะเหมือนกับในชาติที่แล้วที่นีน่าบอกคือในชาติที่แล้วคุณไม่ไปทำอะไรใครไว้หรอกแค่แบบ บังคับข่มเหง ให้คนอื่นกระทำตามด้วยแค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรวิธีขอขมาปลดหนี้ขอยังไงเอ่ยขอจากองค์พระพิฆเนศขอจาก องค์อะไรอีกองค์หนึ่งองค์ มีองค์พระพิฆเนศแล้วก็ องค์พ่อร5องค์อันนี้คือองค์พ่อร5ขอแบบไหนขอยังไงทุกวันที่3ของเดือนนะคะช่วงประมาณตีสองนะคะตีสองขึ้นมาถ้าอยากจะปลดหนี้สินให้กับตัวเองนะที่แบบ เป็นหนี้จากคนอื่นบ้างหรือว่าหนี้ตัวเองก็ไม่ค่อยเยอะแต่มีหนี้ของคนอื่นนี่แหละ เป็นดวงที่คอยอุปถัมภ์คนอื่นอยู่ตลอดเวลาให้ต้องไปใช้หนี้ให้คนนู้นคนนี้บ้างเนี่ย ทุกวันที่3ของเดือนช่วงเวลาตีสองให้ลุกขึ้นมาเตรียมพวงมาลัยดอกดาวเรืองอยู่4พวงเงินบาทอีก2เหรียญธูปอีก3ดอกนะคะแล้วก็มีน้ำอีกแก้วหนึ่งหรือเป็นน้ำเป็นขวดหนึ่งก็ได้ให้จุดธูป3ดอกแล้วก็บอกกล่าวองค์พระพิฆเนศแล้วก็บอกกล่าวองค์พ่อร5ด้วยว่าลูกชื่อนามสกุล วัน เดือน ปี เกิดขอปลดหนี้ปลดสินที่ตั้งแต่ในอดีตชาติแล้วก็มาปัจจุบันชาติเนี่ยที่ไปทำอะไรกับใครไว้ก็ขอปลดหนี้ปลดสินนี้ไป กับหนี้สินที่มีอยู่คือของใครของนายจุดๆ วันเดือนปีเกิดของนางคนนี้จุดๆ วันเดือนปีเกิดอะไรก็บอกท่านไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอให้หมดหนี้หมดสินให้เร็ววันภายในเดือนไหน ภายในปีไหนปี64เดือนอะไรก็บอกท่านไปให้แบบให้มันเร็วที่สุดนะคะรีบเคลียร์หนี้ให้เขาให้เสร็จๆแล้วก็หนี้ของตัวเองด้วยก็คือหนี้จากที่ตัวเองไปผ่อนรถมาไปซื้อรถมาอะไรอย่างเงี้ย ไป กู้เงินหรืออะไรยังไงแบบรถอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกท่านไปนะคะหลังจากที่ไหว้เสร็จเนี่ย ของทุกอย่างเนี่ยให้วางบนโต๊ะแบบนี้แหละแล้วก็พอไหว้เสร็จหลังจากคืนวันหนึ่งไปก็คือเอาของทุกอย่างเนี่ยไปวางไว้บนหิ้งให้ท่านหิ้งเทพหรือหิ้งบูชาอะไรเงี้ยหรือหิ้งพระอะไรก็ได้ที่คุณไหว้เนี่ยไปวางไว้ท่านหลังจากนั้นก็ ธูปเนี่ยก็ปักลงกระถางปกตินี่แหละพอ พ้นไป1วันคุณก็อาจจะลาดอกไม้แล้วก็ลาเงินอีกเหรียญ2เหรียญเนี่ยคืออาจจะแบบเอามาใช้จ่ายในครอบครัวเอามาหรือว่าอาจจะไป ทำบุญก็ได้หยอดตามตู้บริจาคก็ได้แล้วแต่ที่คุณสะดวกเอาที่คุณสะดวกเลยเนี่ยเงิน2บาทนะคะแล้วก็น้ำส่วนน้ำทำยังไงให้น้ำเนี่ยเอาไป พรมบริเวณบ้านให้เป็นสิริมงคลหรือจะเอาไปอาบก็ได้แล้วแต่ที่คุณสะดวกนะคะ เดือนหน้าวันที่3ช่วงตีสองคุณก็ลุกมาทำแบบนี้อีกให้จนจบปี64 ให้จบปี64เลยนะโอเค อ่ะอันนี้เสร็จแล้วหลังจากที่ไหว้ขอขมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะอย่าลืมเปิดบทสวดให้ท่านด้วยนะเปิดบทสวดองค์พระพิฆเนศตามด้วยองค์พ่อร5นะคะหลังจากที่คุณไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อไหว้ขอเรียบร้อยเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามคุณอยู่เนี่ย เขายังคงติดตามคุณอยู่หรือเปล่าแล้วเขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณนะ อันนี้คือไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติด้วยนะคะ เขายังคงติดตามคุณไหมอ่ะ เขาไม่ติดตามคุณแล้วนี่ หลังจากที่คุณไหว้ขอขมาเรียบร้อยเจ้ากรรมนายเวรเรื่องหนี้สินของคุณน่ะเขาไม่ติดตามแล้วนะ สวยมากเลยอ่ะ ไม่มีไพ่ขี้เหร่เลย เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ติดตามคุณแล้วเขายังอยากจะสื่ออะไรกับคุณด้วยก็คือ เขาบอกว่า เขาขออโหสิกรรมให้คุณให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ ขอให้ครอบครัวของคุณเนี่ย อุดมสมบูรณ์ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขมีแต่ความสุขมีแต่การรื่นเริงมีแต่การเฉลิมฉลองรื่นเริงนะคะแล้วก็ขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่คุณกราบไหว้คุ้มครองคุณด้วยแล้วก็ขอให้การเงินของคุณเนี่ย หลั่งไหลแบบเรียกว่าชนิดที่แบบว่าไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายการเงินที่คุณอยากจะได้ก็ขอให้ คุณได้อย่างที่คุณสมหวังขอให้คุณได้เงินที่คุณอย่างที่คุณสมหวังขอให้คุณมีรถมีบ้านมีที่ดินตามที่คุณปรารถนาเขาอวยพรมาไพ่ทั้ง4ใบที่ออกมาเนี่ยคือสวยมากเขาอวยพรให้คุณนะคะเขาอโหสิกรรมให้ดีใจมากเลยเขาอโหสิกรรมให้แล้วใช่ไหมคะ เขาอยากสื่ออะไรกับคุณเมื่อกี้ที่หน้าบอกเมื่อกี้สื่อไปแล้วแล้วเขาอโหสิกรรมให้คุณใช่ไหมเขาอโหสิกรรมให้คุณ เขาปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระ เจ้ากรรมนายเวรในชาติที่แล้ว เขาอโหสิกรรมให้คุณนะเขาไม่ติดตามคุณไม่ติดค้างอะไรจากคุณแล้วด้วยโอเคนะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เขาขออวยพรให้คุณด้วยซ้ำว่าให้คุณเนี่ยครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความเจริญ <laughs> นี่น่ารู้สึกดีใจด้วยที่เห็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขา ปลดปล่อยคุณน่ะไม่ติดตามคุณไม่มีดวงจิตวิญญาณที่แบบร้ายๆติดตามคุณ อ่ะอันนี้ดีใจมากด้วย ทั้ง5ใบเลยสวยมาก สวยจนไม่รู้จะบอกยังไงแล้วสวยแบบ สวยเป็นสวยเลยอ่ะให้ดูเลยเห็นปะ โอเค อันนี้คือไหว้ขอขมาและเจ้ากรรมนายเวรเขาสื่อสารแบบนี้หลังจากที่ไหว้ไปแล้ว2เดือนนะ พอไหว้ไป2เดือนแล้วเนี่ยหนี้สินของคุณจะดีขึ้นไหมแล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะชดใช้หมดนะ หนี้สินของคุณจะดีขึ้นไหม หนี้สินของคุณที่เกิดจาก คนรักของคุณ เกิดจากคู่รักของคุณเลยอันนี้คือหนี้สินที่เกิดจากของคนรักของคุณนะคะอาจจะหมายถึงภรรยาหรือสามีคุณหรืออาจจะหมายถึงแม่หรือพ่อของคุณก็ได้นะคะ มันจะหมดเร็ว หนี้สินที่เกิดจากคนอื่นนำปัญหามาให้มันจะหมดเร็วประมาณ ไม่เกินเดือน กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา ไม่เกินเดือนมีนา ไม่เกินเดือนมีนาถ้าเกิดว่าเงินมันเยอะถ้าเงินนี่ประมาณล้าน2 ล้านจะไม่เกินเดือนมีนาแต่ถ้าเงินแค่หลักแสนจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณเดือนกันยาก็หมดแล้ว กันยาตุลาก็หมดแล้วถ้าเงินหลักแสนประมาณกันยาตุลาแต่ถ้าเงินหลักล้านหลักล้านถึง2 ล้านจะใช้อยู่ที่ประมาณเดือนมีนาถึงจะหมดนะคะอันนี้คือ หลังจากที่คุณไหว้หนี้สินคุณจะดีขึ้นแล้วก็จะหมดเร็วที่น่าพูดถึงนะแล้วใครล่ะคะจะเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณปลดหนี้ให้คุณได้นะคะ ปลดหนี้ให้คุณดีขึ้นนะคะใครจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยคุณนะคะมาอุปถัมภ์คุณคอยช่วยเหลือเจือจุนคุณ อ๋อ <laughs> แปลกจังอ่ะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็หมายถึงว่า หนึ่งแหละคือคุณแม่ ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณให้ หนี้สินของคุณหมดเร็วก็คือเนื่องจากคุณแม่จะคอยอุปถัมภ์คุณบางคนบอกว่าอุปถัมภ์ยังไงคะแม่หนูแก่จะตายแล้วจะมาช่วยหนูยังไงอาจจะมาอุปถัมภ์คุณในเรื่องอื่นก็ได้ทำให้เขาเรียกว่าไงอุปถัมภ์แบบเหมือนเป็นแบ็คหลังให้คุณ หมายถึงว่าเป็นคนหนุนนำดวงของคุณไม่ใช่อาจจะไม่อุปถัมภ์เรื่องการเงินก็ได้อาจจะเป็นแบบ background ข้างหลังให้คุณแบบให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานของคุณเพราะว่าที่น่าเห็นมันคือ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานที่คุณทำอยู่คือธุรกิจส่วนตัวของคุณคนที่จะมาช่วยคุณน่ะไม่ใช่คนที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นอกจากคุณแม่คุณนะคุณแม่คุณยังคงมีชีวิตอยู่ท่านจะช่วยเป็น background ให้แต่คนที่จะมาช่วยคุณน่ะ คือดวงจิตวิญญาณทั้งหลายเราทั้งหลายแหละ เอาในเมื่อกี้บอกว่าไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแต่หมายถึงดวงจิตวิญญาณที่คุณคอยช่วยเหลือเขา ดวงจิตวิญญาณที่คุณคอยช่วยเหลือเขาเนี่ยที่คุณปลดคืออะไรปลดในที่นี้หมายถึงว่า งานที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำมันสัมพันธ์กันนะฟังนะ งานที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำเนี่ยอาจจะเป็นงานที่คุณสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาจจะเป็นงานที่คุณแบบต้องช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากคำว่าทุกข์ยาก หรือว่าอาจจะเป็นงานที่แบบ ช่วยค้ำจุนคนอื่นให้แบบดีขึ้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ติดตามพวกเขาอยู่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรทั้งหลายดวงจิตวิญญาณหลายๆเนี่ยเขาตามช่วยคุณด้วยแต่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรคุณอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นแล้วมาติดตามช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยคือพูดง่ายๆบางคนนะ ราศีกันนะทำอาชีพหมอทำอาชีพครูทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเป็น ตำรวจทหารหรือทนายความหรือเป็นอาชีพเกี่ยวกับผู้พิพากษาหรือเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาชีพช่วยเหลือคนหลายๆคนบนโลกใบนี้60คน70คนขึ้นไป100คนขึ้นไป หรือพันคนขึ้นไปที่คุณช่วยพวกเขาเนี่ยแหละเจ้ากรรมนายเวรพวกเขานี่แหละ ตามมาช่วยตัวคุณเอง บางคนบอกว่างงมากเลยอาจารย์พูดอะไรวะ <laughs> ก็หมายถึงสมมุติว่าตัวอย่างสมมุติว่า อาชีพของราศีกันย์เป็นคุณหมอสมมติเป็นคุณหมอนะคะ ทำอาชีพหมอ แล้วคือรักษาคนคนนี้ให้หาย รักษาคนคนนี้ให้หายแล้วคนนี้อวยพรให้คุณหมอเนี่ย มีแต่ความเจริญนะคุณหมอนะบอกแบบนี้กับคุณทุกวันทุกวันคนไข้เข้ามาหาคุณก็จะบอกว่าคุณหมอขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงนะคุณหมอแบบ ได้เจอแต่สิ่งดีๆนะขอให้หมอเจริญเจริญนะแล้วเจ้ากรรมนายเวรของพวกเขาหลายๆเนี่ยที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคนไข้คนป่วยของพวกคุณเนี่ยเขาก็อวยพรให้คุณตามมาด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละคือคนที่จะมาอุปถัมภ์คุณให้คุณปลดหนี้ได้เร็วที่สุดให้ดีขึ้น ไม่ได้มาในรูปร่างของคนเป็นๆแต่มาในรูปร่างของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรของคนเหล่านั้นที่มาช่วยคุณให้ดีขึ้น อันนี้คือหมายถึงอาชีพหมอบางคนว่าหนูไม่ได้มีอาชีพหมอค่ะหนูมีอาชีพเป็นอย่างอื่นน่ะ เป็นอาชีพ ขายของ ขายของขายอะไรเป็นพ่อค้าแม่ค้า หนูขายปลาขายกบขายเขียดอย่างเงี้ย แล้ว เขาจะมาปลดหนี้ให้หนูได้ยังไง ปลดหนี้ด้วยการที่คุณขอขมากรรมขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วดวงจิตวิญญาณหลายๆทั้งอย่างทุกอย่างเนี่ยที่มันมาในรูปแบบดวงจิตวิญญาณเขาก็จะมาอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จอวยพรให้คุณปลดหนี้ปลดสินได้ อารมณ์ประมาณนี้ นะคะบางทีนี่น่าอยากจะพูดแต่บางทีมันแบบอธิบายให้ฟังมันไม่รู้จะเข้าใจยังไงเนาะ แล้วก็มีที่นีน่าบอกคือคุณแม่ของคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็จะคอยหนุนนำดวงคุณแต่ถ้าคนไหนบอกว่าคุณแม่หนูตายไปแล้วอ่ะไม่ได้อยู่ที่บนโลกใบเนี้ยจะช่วยยังไงก็คือมาในรูปร่างของดวงจิตวิญญาณของคุณแม่คอยหนุนนำดวงคุณให้ประสบความสำเร็จเรื่องหนี้สินนะคะ อ่ะโอเคเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่คุณเนี่ยเจอแต่ละวันเนี่ยวันละเป็น10คน100คนอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบเป็นมิตรกับคุณคนคนนั้นแหละที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณสนับสนุนดวงงานของคุณให้แบบ มันพุ่งมันแรงก็ทำให้ดวงจิตของเขาหลายๆคนเนี่ยที่เป็นดวงจิตตามอยู่เนี่ยเขาก็ อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ อย่างที่นีน่าบอกนะคะ มันก็เหมือนการที่แบบคุณไปช่วยรักษาคนป่วยคนไข้หรือคุณไปทำมาค้าขายขายชีวิตของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วดวงจิตวิญญาณพวกเขาก็หลายๆทั้งหลายเนี่ยก็แบบคอยปลดปล่อยปลดหนี้สินให้คุณคอยปลดปล่อยคุณไปทางอ้อมอะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะอันนี้คือ คนที่จะเข้ามาช่วยชีวิตคุณ มาในรูปแบบคนแล้วก็ไม่ใช่คน <laughs> และองค์เทพท่านต้องการสื่ออะไรกับคุณไหม จะมีองค์พระพิฆเนศใช่ไหมคะ แล้วก็มีองค์พ่อร5อ่ะ ได้เวลาละเขาต้องการสื่อท่านก็ต้องการสื่ออะไรกับคุณไหมหลังจากที่คุณไหว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่านต้องการสื่ออะไรกับคุณไหมเอ่ย ท่านต้องการจะสื่อกับคุณว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะใจป้ำใจสปอร์ตแค่ไหนทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ตามทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าทำงานเกี่ยวกับต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายๆผู้คนอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่นี่ถือว่าดีที่สุดแล้ว คุณทำงานตัวนี้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ที่ช่วยเหลือคน ที่ช่วยเหลือคนอยู่มาตลอดทุกวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้การเงินของคุณเนี่ยคล่องขึ้นดีขึ้น การเงินคล่องขึ้นดีขึ้น แล้วก็ไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัดอะไรราบรื่นนะคะ ท่านบอกมา แล้วก็บุญที่คุณได้ขอขมาท่าน ท่านก็จะช่วยหนุนนำให้คุณได้ประสบแต่ความดีสิ่งดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านบอกมาว่า ศีลที่คุณถืออยู่ มากกว่า5ข้อ ถ้ายังทำแบบนี้ก็ขอให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอให้ปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่าได้ขาดนะคะ โอเคไหม ท่านอวยพรมาแบบนี้นะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยอะค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลย ของเจ้า ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนะคะ คุณช่วยเหลืออะไรใครไว้อยู่ คุณใจป้ำ ใจสปอร์ต ใจป๋า ใจใหญ่อยู่ทุกวันนี้ เงินที่คุณออกไป แม้ว่าเงินที่คุณต้องใช้จ่ายออกไปอะไรเยอะแยะมากมายแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะกลับเข้ามาหาคุณมากกว่าที่คุณมีอยู่ 9 เท่าถึง 10 เท่า ขอให้คุณหมั่นทำความดีแบบนี้ไปตลอดนะคะ ราศีกันย์นะ โอเค ก็มีประมาณนี้งั้นก็ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีนะคะ แล้วก็เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวนี้น่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีกนะคะ คอยติดตามกันนะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ